ขวามือครับ อายุเท่าติ๊กนะครับ 20 ปี แต่ตัวเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นเพศเมียแต่ตัวเล็กกว่าเพศผู้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ตัวนี้มีชื่อว่าโบนะครับผมและพี่คุณฝึกวิชาชัย โบนะครับแมวน้ำเพศเมียอายุ 20 ปี เอาละครับคราวนี้ครับโบกับติ๊กติ๊กกับโบมีความสามารถอะไรจะมาโชว์กันบ้างไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทางด้านติ๊กขอโชว์ก่อนพี่กูฝึกมีอุปกรณ์เป็นลูกกอล์ฟสีส้มหนึ่งลูกครับเดี๋ยวจะโยนลงไปในน้ำมาดูว่าติ๊กดำน้ำไปเอาลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหมพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับโยนไปทางนู้นเลยดูที่จอก็ได้นะครับโดยที่ธรรมชาติแล้วแมวน้ำดำน้ำได้ลึกเป็น100
เออ พี่ดู ไปแล้วไปแล้ว
เมตรเลยครับเพื่อไปหาอาหารในทะเล กั้นหายใจได้นาน 6-8 นาทีนะครับสระน้ำของเราลึก 4 เมตรครับตอนนี้ติ๊กก็เห็นเงาดำๆวนหาลูกกอล์ฟที่จมลงก้นสระนะครับผมเจอหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าตอนนี้เอากลับมาแล้วครับเงาดำๆค่อยๆย้อนกลับคืนมานะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมา
เออ โอ้
มีลูกกอล์ฟสีส้มๆอยู่ที่ปลายจมูกของเขาด้วย
เฮ้ย
ค่อยๆประคับประคองขึ้นมาครับเสร็จแล้วคืนให้พี่กูฝึกเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยครับไม่มีปัญหา แหมสมแล้วครับดำน้ำได้ลึกเป็น100 เมตรเลยนะครับ มาทางด้านน้องโบบ้างโบบอกขอโชว์เรื่องดวงตาดีกว่าท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าแมวน้ำดวงตาเขาจะกลมโตนะครับผมแต่ตอนนี้น้องโบหนีไปไหนแล้ว ลงน้ำไปอาบน้ำนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ครับไปเล่นน้ำอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวคราวนี้พี่กูฝึกมีอุปกรณ์เป็นลูกเทนนิสครับมีด้วยกัน5ลูกนะครับเดี๋ยวจะโยนมาให้น้องโบรับแล้วเอาใส่ตะกร้าคืนนะครับว่าจะรับได้ครบทั้ง5ลูกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเตรียมตัวโบพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
พี่ดูนู่น
ลูกที่หนึ่ง
นู่น
สนใจหรือเปล่าโบ
นู่นนู่น
จ้องอยู่ครับจ้องอยู่ ลูกที่หนึ่งพี่กูฝึกบอกไม่รอดแน่เลยครับ ท่าทางนี่จะพุ่งลงน้ำอย่างเดียวนะครับผม <laughs> สงสัย ไม่ชอบลูกเทนนิสหรือเปล่าพี่กูฝึก น้องโบบอกมาขอมาเถอะตื่นเต้นครับท่านผู้ชมมากันเยอะนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งเราการโชว์นี่ไม่มีการบังคับสัตว์อยู่แล้วนะครับปล่อยให้เป็นพฤติกรรมธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวน้องโบพร้อม
ยื นั่งลงนั่งลง
น้องโบเขาก็จะขึ้นมานะครับ
นั่งลง บังเพื่อน
มาเลยโบมาช่วยกันทำมาหากินก่อนครับผม
เอายืนรถ
เดี๋ยวไม่ผ่านโปรเนี่ย ส่งกลับแอฟริกาเลยนะครับเอาไปไหนแล้วครับ <laughs> ติ๊กบอกเอาเรียกเพื่อนมาหน่อย
อ้าว <laughs>
เพื่อนโบ มาก่อน ถ้าโบไม่โชว์นะครับเดี๋ยวติดค้างไว้ก่อนครับ ขึ้นมาหรือเปล่ามาไหมมาไหมคิดดูก่อนนะครับ นี่ชิลจริงๆเลยครับพอดีอุณหภูมิแบบนี้นะครับน้องแมวน้ำจะชอบนะครับเพราะว่าในธรรมชาติเขาจะอยู่อุณหภูมิที่ต่ำกว่า
โอ้โหสไลด์ เอา
25 องศานะครับผมโอ้โห
เฮ้ย
เอาไงโบ เดี๋ยวก็จะอยากเข้าบ้านด้วยเหรอ ง่วงนอนนะสิ พี่บอกเอางั้นเปลี่ยนอันใหม่อุปกรณ์เป็ ห่วงกลมๆครับแต่ให้น้องโบรับเหมือนเดิมคราวนี้จะต้องให้คล้องใส่คอตัวเองให้ได้นะครับโบจะรับได้ทั้งหมดไหมพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับห่วงที่หนึ่งหมุนติ้ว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 
ดูดูดู ชี้ดู ซึบ
ห่วงที่สอง โอ้โหห่วงที่สามเอ้ยเลยครับเลยไม่เป็นไรเตะใส่เอง
เฮ้ย
สงสัยชอบอันนี้ห่วงที่สี่
เฮ้ย
เอาไม่ได้ดู โอ้โห แหม ดูกันก่อนโบเอาสุดท้ายแล้วรับให้ได้ ตบใส่หัวด้วย ไอห่วงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นความสามารถของพี่ครูฝึกแล้วครับผม อ่ะน้องโบเดี๋ยว เอาไงครับเอาต่อเลยครับโอ้ชอบไม่ชอบไม่รู้ครับต้องโชว์แล้วครับลูกเทนนิสเมื่อกี้เป็นห่วงกลมๆคล้องใส่คอคราวนี้ลูกเทนนิสโยนมาให้รับแล้วใส่ตะกร้าคืน ดูสิครับโบยังจะรับลูกเทนนิสหรือไม่พร้อมแล้วเริ่มได้เลยลูกที่หนึ่ง นี่ลูกแรกหลุดไป ไม่เป็นไรครับแหมยังมีความขยันยังรับผิดชอบในหน้าที่ลูกที่สอง เอาโบยึกยักยึกยักครับพี่ครูฝึกก็งงๆครับผมไม่ไหวแล้วครับผม แหมสงสัยพักก่อน โอเคนี่แบบนี้บอกว่าให้รับแบบนี้นะครับเอาดีๆนะ โอเคไหมตอนฝึกนี่เป็นสิงเลยครับแต่เวลาตอนโชว์นี่เป็นหมูแล้วโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรเปลี่ยนไปให้ติ๊กแก้ตัวหน่อยละกันติ๊กบอกเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวคราวนี้ติ๊กบอกมีเหมือนกันห่วงของติ๊กทั้งใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆด้วยครับ มาโชว์ให้ดูหน่อยไม่ได้ให้มารับห่วงนะครับเดี๋ยวคราวนี้ติ๊กจะมาโชว์พฤติกรรมในการกระโดดนะครับโดยให้กระโดดลอดห่วงนั่นเองแมวน้ำนี่ไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นยางเป็นครีบหมดแล้วไม่มีข้อเข่าข้อเท้าเพื่อเป็นสปริงตัวกระโดดเหมือนสัตว์ชนิดอื่นเหมือนสุนัขเหมือนแมวบ้านเรานะครับกระโดดได้เฉพาะอยู่ในน้ำมาดูติ๊กจะบังคับทิศทางให้ลอดห่วงที่พี่ครูฝึกจะถือยื่นออกมาได้หรือไม่ครับรอบแรกหนึ่งห่วงเตรียมตัวให้ดีติ๊กพร้อมแล้ว1
เจดูดู นู่น
2 3ลงน้ำไปแล้วครับดูที่ห่วงของพี่ครูฝึกนะครับจะรอดไหม
โอ้
แหมมืออาชีพจริงๆไอโบนี่สงสัยจะมาเชียร์อย่างเดียวแล้วครับไม่โชว์แล้ว ว่าตบมือนี่เก่งจังอ่ะติ๊กห่วงเดียวมันง่ายไปครับขอของจริงเลยแล้วกัน9ห่วงครับผมคราวนี้บอกไว้ก่อนนะถ้าช้าๆเนิบๆไปติดอยู่ตรงกลางนะครับมีสิทธิ์เลยกระชากพี่ครูฝึกตกน้ำไปพร้อมกับติ๊กได้เลยครับ
ชิว ชี้ดูดูดูนู่นนู่น
ดูให้ดีครับ9ห่วงติ๊กจะรอดหรือพี่ครูฝึกจะร่วง มาจะจำตำแหน่งได้เลย
บางคน
เตรียมตัวให้ดีพร้อมแล้ว1 2 3ลงน้ำไปแล้วครับดูที่ห่วงนะครับจะรอดหรือจะล่วง
โอ้
ล่วงเฉยไม่ใช่รอดเฉย อ่ะบางท่านก็บอกว่าลุ้นจนลืมถ่ายรูปเลยทั้งนั้นแหมลุ้นดูอยู่ ว่าพี่ผู้ฝึกจะตกน้ำไหม ไม่เป็นไรครับแถมให้อีกหนึ่งรอบเลยชดเชยให้แล้วกันแหมชดเชยให้น้องโบที่เมื่อกี้ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ <laughs> แต่คราวนี้นะเดี๋ยวติ๊กแถมให้อีกหนึ่งรอบครับใครจะถ่ายรูปก็เตรียมกดชัตเตอร์รัวๆได้เลยนะครับครั้งที่2ของ9ขวบจะเป็นยังไง เอาให้ดีติ๊กพร้อมแล้ว1 2 3เอาละครับลงน้ำไปแล้วครับคราวนี้จะรอดหรือจะล่วง ไม่มีปัญหานะครับกระโดดได้ ขอบคุณครับน้องโบ นอกจากตบมือเก่งแล้วยังทำอะไรได้อีกเดี๋ยวคราวนี้นะครับการกระโดดจะเป็นอีกหนึ่งลักษณะให้น้องโบโชว์บ้างท่านผู้ชมเห็นลูกบอลที่ห้อยอยู่ด้านบนไหมครับสีเขียวๆสูงๆเลยโน่นหน้าติ๊กหนวดให้น้องโบกระโดดให้สูงที่สุดนะครับเพื่อไปแตะลูกบอลลูกนี้จะได้รู้กันไปว่าแมวน้ำกระโดดได้สูงไหมว่าไงครับ พี่ผู้ฝึกออกตัวแทนเลยครับบอกจะบ้าเหรอครับชนกนางนวลจะได้บินขึ้นไปแตะไม่ถึงแล้วครับระดับนี้นี่เอาลงมาหน่อยของจริงแล้วครับประมาณเกือบ2 เมตรจากผิวน้ำครับน้องโบแก้ตัวให้ดีนะแตะให้โดนลูกบอลนะ2 เมตรนี้จะถึงหรือไม่พร้อมแล้ว1 2 3 let's go ไปแล้วครับผมแล้วก็กระโดด ชอบกระโดดนี่เองแหม รอบแรกครับเร็วจัดจนถ่ายรูปไม่ทันครั้งที่2น้องโบคราวนี้ลูกบอลไม่นิ่งด้วยจะโดนลูกบอลไหมพร้อมแล้ว1 2 3 let's go ไปเลยครับผมแล้วก็กระโดด คิดว่าจะทะลุออกนอกสระไปหานักท่องเที่ยวซะแล้วครับแหมถึงนะครับระดับนี้ไม่มีปัญหาครับการกระโดดของแมวน้ำนี่เขาจะใช้ก็ต่อเมื่อนะครับลงมีศัตรูในธรรมชาติก็คือปลาฉลามนั่นเองโดยเฉพาะฉลามขาวและอีกอย่างคือวาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้านะครับหรือ killer whale จะลากแมวน้ำที่อยู่ในทะเลที่บาดเจ็บลงสู่